I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออโอเคนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน พี จี นะครับทุกคนนะอ่าโอเคคลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกมแปะนอนนะครับก็เล่นตามคำขอคนดูนะครับผมนะเออใครที่อยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมทุกคนอ่ะโอเควันนี้เราก็มาอยู่ในเกมแปะนอนนะครับอ่าโอเคนะก็พาทุนมาหนาหน่อย สองพัน นะครับเออโอเคนะก็มาจัด พี จี นะทุกคนนะใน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 รอบสิบวัน <laughs> สิบวันแล้วเพิ่งมาแล้วหยุดไปนานนานนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเหงากันนะครับเออก็ไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้ผมก็จะมาเดินทิกแบบว่าไม่หมุนวงล้อเหมือนเดิมนะครับนะเอออ่ะไปก็ซื้อเบสสิบเลยดีไหมเบสที่สิบไปเลยหรือเบสสิบอ่ะเบสสิบก่อนนะครับเผาหัวแล้วกันนะครับไปผมก็จะไม่หมุนวงล้อนะทุกคนนะเออโอเคนะก็ผมคิดว่าไม่จำเป็นเออทริคผมคือไม่หมุนวงล้อนะครับเพราะไม่จำเป็นนะครับผมว่าเกมนี้มันข้างนอกก็แตกนะแล้วก็อัตราการจ่ายมันก็สูงพอสมควรนะทุกคนนะผมก็เลยไม่หมุนดีกว่านะครับเพราะว่ามันเสี่ยงถ้าหมุนปั๊บนะอ่ะเผื่อใครไม่รู้นะถ้าหมุนนะครับถ้ามันไปลงไอ้วงล้อสีดำๆนะวงลงหลุมดำอ่ะเออถ้าเราหมุนไปลงหลุมดำนะครับมันก็จะว่าวเลยนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยต้องซื้อใหม่ประมาณนี้นะอ่ะไปผมเลยไม่หมุนดีกว่านะครับมันเสี่ยงคือถ้ามันได้คูณยี่สิบแล้วก็ยี่สิบหมุนเนี่ยถ้ามันแตกให้คือโอเคอยู่น่าจะหมุนหน่อยใช่ปะล่ะแต่บางทีมันก็ไม่แตกเออยี่สิบคูณยี่สิบแล้วก็โอ้ยหมุนไม่รู้กี่รอบนะกว่าจะได้นะทุกคนนะเอาจริงเอ้ยจังหวะนี้ซ้อนต้องมาแหละมับปั๊บปั๊บปั๊บอือหือยังไม่มานะครับสำหรับเล็กแปดเรานะครับผม <laughs> อือหือบักเขียบมันเอ้ยบักเขียบมันคือน้อยหนานะครับผมนะอ่ะโอเคไม่พูดเยอะเจ็บคอซื้อไปห้าร้อยนะเมื่อกี้นะยังไม่มีอะไรวี่แววที่จะโอ้โหบักปอบยังไม่มีแจ่มๆเลยนะน้ำตาจะไหลน้ำตาเอ้ยวายมาเพื่ออะไรวะนะมะเขือพวงเอ้ยเห็นไหมหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับนิดเดียวเองเมื่อกี้นะได้อังเปานะโอเคมาแบบแจ่มๆอย่างนี้สวยงามครับผมอ่ะไปขอยัดไม้เบียดยี่สิบไปเลยแล้วกันนะครับหนึ่งพันนะฮะ <laughs> กดหยุดไปเลยอุ้ยได้ง่า scatter อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับผมทุกคนอ่ะโอเคก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะไม่หมุนเหมือนเดิมนะไป หมุนไปตกหลุมดำป้างปั๊บหนึ่งพันหายวับนะครับผมเลยไม่หมุนดีกว่านะครับ เพราะว่าข้างนอกก็เหมือนที่ผมบอกไปก็มีอัตราการแตกสูงเหมือนกันนะครับเออ ไม่จำเป็นต้องหมุนเพราะว่าหมุนเราต้องการแค่ตัวคูณเพิ่มแล้วก็ตัวหมุนเพิ่มก็แค่นั้นนะครับ แต่ถ้ามันจะแตกคือหมุนสองหมุนมันก็จะแตกอะเออโอเคนะ โอ้ยเป็นไง โอ้ยมีซ้อนมาหน่อยเลยจุ๊บจุ๊บ ซ้อนหน่อย ขอลองให้ขอลอง อายขอลอง ซ้อนมาหน่อยแน่ ให้ก็ลอง อืม เอา ว้าว มันต้องอย่างซี่ พูดไม่เป็นแล้วมันเสือกว่าพูดอย่างปอบมึงเอ้ยโอเคลงโทษตัวเองในการตบปากมึงดิอ่ะโอเคนะ ตบเบาๆหน่อยปากตัวเอง <laughs> โอเคทุกคนเห็นปะ คือไม่จำเป็นต้องเอาไปคูณยี่สิบหรือว่าหมุนยี่สิบหมุนนะ สำหรับผมคือเริ่มที่คูณแปดแปดหมุนก็พอแล้วนะครับผมถ้ามันจะแตกนะโอเคนะ โอเคแล้วก็ได้เพิ่มมาอีกแปดหมุนนะทุกคนไม่ต้องพูดเยอะเอาไปคำเดียวเออสองคำดิหวานเจี๊ยบนะครับผมนะอ่ะโอเคเต็มกาลาเบลไปเลยนะครับอ่ะโอเค ขออย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครไม่กดติดตามหรือไม่กดไลค์ให้ผมนะขอให้ใครตายโอเคนะ ว้าวยังไง อ้าวเต็มกาลาเบล โอ้โหมีไหลหยุดแล้วพอได้แล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้ว ซื้อไปหนึ่งพันเองนะพอแล้วพอแล้ว <laughs> อ่ะโอเค เป็นไง ซื้อแค่หนึ่งพันนะครับ อ่ะ อย่าว่าเยอะนะจับตามองอยู่นะจ๊ะ โอ้โหปักปอบ โอ้โหนึกว่าจะซ้อนอีกนะใจเย็น เอาแล้วว่าวรัวๆเลยเหรอ <laughs> ใจเย็นขอแปะนอนหน่อย เออแปะต้องนอนแหละจังหวะนี้นะครับมันดึกแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนไม่ทัน แปะต้องนอนแล้วแหละจังหวะนี้นะครับผม โอ้โหบักปอบเงยไม่มาว่ะ โอเคขอเป็นเจ โอ้เป็นเอมาได้หรือวะเนี่ย อันนี้เหลี่ยมใส่เราอีกนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็จบกันมาที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็พาไป สองพัน ใช่ปะได้ สามพันหกร้อย ก็บวกพันหกร้อย อ่ะมันไม่สุดสำหรับผมนะครับ จะขยับไปเท่าไหร่ดีอะเนี่ยสี่สิบเลยเหรอ สองพัน อ่ะไป สู้ นะครับไม้นี้ถ้ามันได้กำไรนะสักนิดสักหน่อยผมก็จะหนีดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าผมคิดว่ามันอยู่นานไม่ได้นะสำหรับ พี จี นะเพราะว่าถ้าแตกแล้วมันก็จะดูดกลับนะครับ ประมาณนี้นะผมก็ไม่อยากจะอยู่นานนะครับอ่ะโอเค ไม่พูดเยอะก็ไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับกลัวว่าจะตกหลุมดำนะครับอ่ะโอเคไป ฉันจะพาเธอลอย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 กระทง อะไรวะเนี่ย เอ เพื่อเป็น เอ มาหน่อยเดี๋ยวจุ๊บจุ๊บจ้องหนึ่งโต้ยบักปอบ อ่าโอเคเป็นไม้สองพันนะไม้นี้นะ ดูทรงแล้วน่าจะเต็มคาราเบลเลยดูแล้ว <laughs> โอ้โหเต็มจริงๆนะครับเต็มกางเกงแล้วมั้งเนี่ยดอกนี้อือหือเรียบร้อยมีเม็ดแตงโมด้วย เรียบร้อยระเบิดตุ้มเป็นโกโก้ครันนะครับผม โอ้โหขอร้องไห้ได้บ่ อืมซื้อไปสองพันได้มาร้อยสี่สี่ น้ำตาจิไหลนะครับผมเอาไปไม้หนึ่งพันเหมือนเดิมหยุดไปเลยนะครับจังหวะนี้ก็ได้สี่ scatter เหมือนเดิมนะ ก็โอเคไม้หมุนเหมือนเดิมนะครับผมไป ฉันจะพาเธอลอยไปลอยลอยลอยทะเล เอามาได้แปดหมุนนะครับ ให้คนอย่างเรามันจะอะไรจริงๆอ่ะโอเคเฮ้ย ตลกด้วยเนี่ย โอ้โห เรา เผลอไม่ได้เลยเผลอไปร้องเพลงนี้ว่าวรัวๆนะอือหือ โอ้โหดู โอ้โหว่าแล้วอยู่นานไม่ได้นะครับสำหรับ พี จี เนาะเห็นไหมผมก็จับทางถูกแต่ทำไม่ได้นะ เมื่อกี้ปันเท่าไหร่นะปันสามนิ่มๆแล้วนะ <sighs> ไม่เอา โอเค เต็มเต็มนะครับปะขอสู้ไปอีก อย่าไปกลัวมันนะครับ ชัยชนะจงเป็นของเรา ลุย คือถ้าแปะนอนมามันก็น่าจะสวยอยู่นะโอเคได้อยู่เว้ยเฮ้ย แปะนอนหน่อยจ้า อะโต้ยเต็มกาลาเบลเท่าไหร่วะเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบนะครับ ไปดูกันต่อนะครับทุกคนนะอืมอีกเจ็ดหมุนนะครับ เอา เอาดูมันมา สิบน่าจะมาจ้องหนึ่งนะ ไม่มา โอ้โหเต็มกาลาเบลอีกแล้วมันดูส่ง อืมอีกสองหมุน ยังไม่เห็นแปะนอนเลยคืนนี้นะนอนได้แล้วง่วงแล้วนะ ดึกกันนะแปะนะ โอ้โหดูสิบไม่มาจ้องหนึ่ง อึ๊บโอ้โห หมุนสุดท้ายนายสุทัศน์อีกแล้วนะครับ โอ้โหนายเซิร์ฟได้ไปต่อคุณได้ไปต่อ โอ้โหทุกคน ได้พันสามแล้วเมื่อกี้ไม่เอา หมดความหวังสิ้นดี อ่ะไปกันต่อนะครับ ไม้โพเยอะนะครับแจกครอ นี่มาหนึ่งดอยนะ อุ้ยเอ เอ้าเต็มเต็ม อะไรจะต่อกลัวจะไม่ต่อดูส่งอืมต่อเว้ย อืมปลา โอเครู้เรื่องนะครับ ดอกนี้เหมือนจะสวยด้วยนะประเด็นนะเออ ดอกนี้เหมือนจะสวยด้วยนะครับเอาโอเคเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเท่าไหร่ไม่รู้นะครับปล่อยไหลยาวๆไปนะครับผมนะเราไม่พูดเยอะนะครับ นี่เป็นไงเป็นไง บอกว่าอยากกินเต้าหู้ยี้นะเมื่อกี้ได้ยินอยู่แบบๆโอเคพันเจ็ดเก้าสิบสองนะ เอาหวานจืดลื่นลมนะครับจังหวะนี้เป็นไง เออยาวไปครับผม โอเคอ่ะเต็มคาราเบลอีกแล้วอะไรสิงโตเหรออือหือดูมันเป็น อือหือ ยาวไป โอ้โหเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เออไหลไปดิ โป๊โอ้โหสวยงาม โอ้โหไม่ไหลต่อนะทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ย ซ้อนมาก็ได้จะดีนะ อ่ะโอเคทุกคนก็จบมาแบบเนียบๆนะครับผมเออหวานเจี๊ยบประดิษฐ์วัยรุ่น สองพันสามเก้าสองนะครับอ่ะไป ก็ไปเราไม่ต้องลีลาเยอะซ้ำไม้สองพันไปเลยนะครับผม มาสวยๆหน่อย <laughs> ขออา scatter ได้บอ อ้าวโอเค บอเป็นหยังบอเป็นหยังนะครับไปดูกันต่อนะครับเราไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับ เออบักปีปอบ โอเคไหลไปครับผมไม้แรกไหลไปสวยงามไปดิ เออไหลไปอย่าเพิ่งหยุดนะครับจุ๊บจุ๊บหยุดเสยหยุดเสย ซื้อสองพันนะให้มันให้มันเป็นเหมือนไม้เมื่อกี้หน่อย อุ้ยดูปลานะครับเป็นไรวะเนี่ย โอ้โหเคช่องสองมาเถอะเพียง อืมวายมาสองตัวอ่ะโอ้ยเต็มกาลาเบลไปอีกแล้วนะครับอืมเต็มไปอีกแล้วอ่ะโอ้ยพอแล้วใจเย็นๆอืมพอแล้ว พอแล้ว พอ พอแล้ว พอแล้ว สุดไม่สุดนะครับผมดูเอา ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ อืมไม่ผิดหวังนะครับ ที่หยุดไป เกือบสิบวันนะเพิ่งเข้ามา แต่เมื่อตอนเที่ยงก็โดนไปแล้วเกมหมาใหม่ของ พี จี อ่ะ เออใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ฝากไว้ดูด้วยนะครับใครที่ดูแล้วก็เออรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องนะครับ ไปดูด้วยนะเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับใครยังไม่ดูคลิปวันนี้นะตอนเที่ยงนะ <laughs> พาไปเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะแต่ผมรู้ว่าโดนนะ เต็มกาลาเบลอ่ะโอ้ดูดู อืมคาน้อยขอคาลาวะนะครับผมสวยพี่สวยจุ๊บจุ๊บเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะโอเคขอเคเคเค อืม ชุ่ม ใจ จุ่ม ใจ ชุ่มใจ เออแล้วก็สุขใจ อ่ะโอเค ไม่พูดเยอะนะทุกคนนะก็สองพันบวกมาสามพันแปด โอเค อะไรวะ motherfucker โอเคนะครับเนาะก็ไม่พูดเยอะนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวไปตามในคลิปต่อไปจุ๊บป๊อก